สำหรับในคลิปนี้เราจะมาตบบอสกันนะ โอเค ซึ่งตอนนี้เราไปเล่นนอกรอบมา ผมก็ เฮ้ย สายอะไร
สายดาบเอ้ยไม่ใช่สายปืน
สายปืนเขาไม่ใช้อันนั้นโอ้ย
ไป
สายปืนวัดแม่งดิ โง่แล้วโง่คำสองเนี่ย ไอคลิป EP แรกอะไอเด็กนั่นอะมันยังเล่นเก่งกว่าแกเลยไอบ๊อบ สายปืนมันยังกินไอดาวโง่โอ้โหกินดาวโอ้โหมันเริ่มบ้าบอกคอแตกแล้วสายปืนไม่บอก เมื่อไหร่ปืนอะกระสุนด้วยเนี่ยเออ เฮ้ยทำไมเออขนาดนี้วะ ตาดิเออไป ใส่แล้วหุบปาก ไม่ต้องพูดมาก หาปืนก็โง่โหยกันหมด นี่ปืนปืนเลยนี่คือปืนนะสองอันนี้ไป เท้าสปีด ปืนเรื่องมากคิดอะไร ห้ามใช้ของเวทห้ามใช้อะไรที่เป็นสายเวทแล้วแกเป็นปืนและแกไปกินอันนั้นแกต้องเป็นสายเวท เอาเปล่า
อะไร
แกจะใช้โอคาถาของไอ้หาเปล่ายิงไกเรเรเบลซ่า
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาคาถาของไอ้เรว อย่าไปค้นอะไรมั่วนะมึงอ่ะไอ้พวกบ้าขโมยของ เห็นดาบที่มันทำซีเนี่ยไม่ได้เลยชอบหยิบไปเลย ครับอันนั้น อันนี้ผมก็ตกแต่งบ้านนิดหน่อยให้มันแบบดูแบบเป็นสไตล์ของ
ไม่
ตัวกูเอง
ไม่ตีตีไม่ได้
เราเล่น ตัวผมเองนั่นแหละ นะไอ้ดาวพวกนี้มันเอาไปครับไอ้
ตีไม่ติด
ดาวไอ้กันมั่วแหละ สมอง หมอนี่หวะ
ไม่ติด
ไม่ ใช้ไปเถอะ ก็ปืนนั่นแหละคิดอะไรมาก โอ้ธนูก็มี ก็ซิเวอร์เลดี้ซิเวอร์แบบ ซิเวอร์เลดี้แล้ววะ ซิเวอร์ ก็ก่อนนี้ยังไม่ดีสำหรับไอ้พวกบ้าข้างเกาะนะฮะ ถ้าจะดีก็คือต้องใส่ครบเซตแหละจะดีแต่ยังไม่ครบเซตไงก็เลยยังไม่ดี เหลือแค่รองเท้าอ่ะ โอ้ ไอการตามมาตอนนี้ผมก็ฆ่าไปแล้ว3ตัวบอสละไอ้นี่
ตาม
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไม่ติด
คือเล่นนอกรอบไปแหละ คลาสสิกไอ้บอสพวกนี้มันก็ไม่เก่งอะไร แต่ก็มีบางตัวที่เก่งบางไอ้นี่ก็เก่งไอ้กระดูกเวนเนี่ยเก่งมาก ก็บอสเหรอ บอสก็เก่งแหละแต่ไม่ได้โล่นะ
อยากได้เกียวอ่ะ อยากได้เกียว
มันไม่มีเคียวเยอะ
นี่ไหน
มันไม่ใช่อาวุธโว้ยเกมเป็นสายอะไรดูตัวเองก่อนเลือกสายแล้วไม่ใช่หรือ ช้าเองอ่ะช้าเอง
เฮ้ยนะเขาดี
ช้าเองบอกให้รีบเล่นไม่เล่นเองวะ บอกให้รีบเล่นก็ไม่เล่นกาก เดี๋ยวนะ เอ้ยของ
เอาแอปเปิ้ลเอาแอปเปิ้ลหนึ่งสองด้วย
อย่ากินมั่วเก็บไว้เลย มากินเลยตอนนี้เอาไว้กินตอนสู้ไอ้บอสทวินบอสทวินซาสองดวงกระดูกหนอนเหล็กเอฟเฟก จะบ้าไปกินตอนนี้ถ้ากินตอนนี้คือจบเลยนะมึงสู้ไม่ได้นะถ้ามันเก่งอ่ะต้องกินยานะ ใช่ไหมบอสอ่ะ เราไม่กินหรอกเราใส่เดี๋ยวบอสเลย กินแอปเปิลแล้ววิ่งไปใส่บอสเลยอ่ะจะใส่ก็ใส่ไปเลยแล้วไม่สน แม่อันเดียวมา ไปเราเป็นสำรวจ dungeon กัน ใช่ dungeon ตึง สำหรับบอสวันนี้ที่เราจะสู้ก็ไม่มีแล้ว ท้อตกไปหมดแล้ว
จะไม่ปีกบินไม่ได้หายที่ตาย
<laughs> ก็ไม่มีปีกไง จะอะไรล่ะกัน
ไม่ไป
ก็ไม่มีปีกเหมือนกันไงเฮ้ยอะไรคิดมากไหวกัน ก็ไม่มีปีกเลยจะคิดอะไรจะอะไรเงี้ย น่ามีเด็กก็ด้วยแล้วฮะ คือเด็กคนนี้เขากับเด็กคนที่เล่นกับผม part หนึ่ง จาก เด็กคนเล่นกับผม part หนึ่งยังมีประสบการณ์ความเก่งกาจเยอะกว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันชอบ act ว่าตัวเองเก่งสุดแล้วโอ้ยไอ้อ้วนเฮ้ยมีปีกก็ไปหาสิครับจะอะไร บอกให้รีบเล่นไม่เล่น เอ้ยน่าเกลียด หลุมโง่ของใครไม่รู้ หลุมหนอนนะเป็นหลุมดักหนอน หลุมว่านแก คือหลุมเป็นหลุมที่ใหญ่มากที่ผมเคยเห็นมาเลย แต่ถ้าลงไปก็ไม่มีอะไรหรอกก็ถ้าเจอหนอนยักษ์ไม่ค่อยมีหรอกบอสหนอนยักษ์ ไม่มีหรอกบอสหนอนยักษ์หนอนยักษ์อะไร แล้วก็ฟันหญ้ามัวตัวด้วยดาบไหมเฮ้ยดาบไหมด้วย ใช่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  เดี๋ยวไปลง dungeon กัน dungeon สแตปเปอร์ โอ้ย ก็ ตายครับ โอ้ยไอ้กันอย่าสร้างบ้านบ้านหลุยถ้วยมาก อย่าสร้างเลยบ้านมึงกากกว่าหาอีก วาย <laughs> ตายโง่อีกแล้ว
มึงก็ตายงู
ตกกับดักตายอะไรมึงตายโง่สุดแล้วเดินไปตายก็โง่ ใครตายโง่กว่า
มึง
กูตายฉลาดกว่า
จะอะไรต้นของมึง
อ้าวอ้าวหาเรื่องนะมึงอ่ะ ก็เห็นปะล่ะกระโดดไปตายงั้นน่ะไม่ดีกัน มีพลังพิเศษ มึงอะไรมึงเนี่ยมึงเอาของมันก็ไม่ใช้ก็โยนทิ้งมั่วเตอร์พอไม่พอเห็นของนั้นมันแบบใช้กากาใช่ไหมมันก็โยนทิ้งแบบเหมือนหมาเลยอ่ะแบบเอาไว้มั่วตัว ไม่รู้ว่าสายอะไรสายอะไร เนี่ยไปสายแซลมอนไหนใช้ไปซะ ใครจะเอาวะเนี่ยดูดิ ไม่ใช่สายแซลมอนเว้ย ลุงก็ขายอันนั้นได้แล้ว ไม่ใช่นี้ เอาเป็นเครื่องอันนั้นน่ะตีนได้มันจะเพิ่มขึ้นโอ้ยแกเป็นสายอะไรกัน ไม่ใช่สายมีลี สายปืนก็สายปืนใช้ปืนไปสิไม่ได้สายมีลีเว้ยมันของมีลีหมดเลยนั่นน่ะ เออ อ่านหาปี
ไม่เห็นสี่ไม่เห็น
โลกผมเป็นโลกกลางนะอาจจะยังไม่รู้แหละเขาไม่ได้บอกอะไรเลย แกก็เดินไปเรื่อยๆดิกันแล้วเจออะไรอะไรเจอแล้วก็เจอไปเถอะ ไอฮาปี้น่าเกลียด ฮาปี้มันโอ้ my god ดูเจอเป็นเกาะแล้วครับแบบน้ำนะไม่ใช่น้ำเลย จะออกไปซะเจ้าฮาปี้น่าเกลียด ไปซะตายซะอุ้ยอึดนะเนี่ย ไม่เคยเจอฮาปี้หรอกก็คือไม่เคยเจอเพราะว่าตอนนี้ เราไม่เจอไวเวิร์นนี่ก็เข้า hard mode เจอปีกไหมไม่น่าเจอ ลูกโป่งวาง <laughs> เอ้ามันทำไมอย่างนั้นก็กระโดดสูงขึ้นมั้ง ไอ้กันอย่างนั้นลูกโป่งเปล่า ลูกโป่งกระโดดสูงอ่ะ อย่างนั้นก็เป็นปีกอะปีกเทียมเนี่ย <laughs> ไปอ้อยไอ้พวกเรนเจอแล้วเป็นแบบตกปลา นี่ว่าตกปลาได้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปวิน โหเลือดอย่างเยอะเลย ไม่มีโล่นี่มันลำบากนี่เอง นายเล่นเอกเปิดนะจ้างมันคลาสสิกคลาสสิกแต่เรียนอะไรไฟลึก คลาสสิกเนี่ยก็ง่ายกว่าเอ็กเปิดหลายล้านเท่า มั้ง มั้งมั้ง ก็มั้งไงเพราะมันใช่ไงคลาสสิกมันง่ายกว่าเอ็กเปิดจะอะไรแย่วะ
ฝนตก
ฝนตกก็ฝนตกไปสิอ้วน ได้ดาบแล้วครับทุกคนดาบ อ้อยดวงดาววัตถุดิบในการทำดาบซีเนียสปริงแต่ช่างมันใช้ก่อน มาผมชอบดาบนี้มากกว่า อย่างนั้นก็เป็นระยะไกลได้ไอ้แมลงถูกปลดประจำการเอาไป ปิ้ว โอ้ย แม่ลืมไปกระโดดแล้ว น่ะฝนตก ไอการเมฆฝนตกขุดบ้านแม่ง
ที่บ้านที่บ้าน
ฝนตกงั้นเหรอ แต่ว่าข้างบนบ้านแกก็จะมีเป็นแล้ววะ บ้าบอมันจะมาหาผมไม่ได้ ไอ้นี่มันโรคจิต ตายซะ เรื่อง damage ไอ้นี่แรงกว่าเยอะหลายเท่าแล้วก็ตีรู้ได้ด้วย ตายซะ ตายซะตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วฮ่าฮ่าทุกคนครับครับ ในคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบนะทุกคนอย่าลืมไปดูต่อกันด้วยคือผมจะทำการสู้อาร์คตูลูในโหมด Expert นะฮะ คือใช้เซตนี้แหละแต่ถ้าทุกคนไม่มีอะไรสั่งแล้วแต่ทุกคนไม่มีเซตนี้นะฮะให้ทุกคนใช้เป็นเกาะทองหรือว่าเกาะ อยู่ด้วยกันพูดอยู่ ให้ใช้เป็นเกาะ silver หรือเกาะ ทองก็ได้นะฮะส่วนในพวกนี้ก็ผมแนะนำให้เป็น อย่างนี้เลยฮะคือ เป็นรองเท้าแบบ boost สามารถบินได้ไม่ได้ครับแล้วก็การตกที่สูงซึ่งก็ไม่ต้องหาก็ได้ แค่รองเท้าหรือว่ามีไอ้ double jump แบบไอ้กันโชว์ที่ double jump กระโดดโชว์นี่นะ แล้วก็มีนี่ speed นะเพิ่ม speed ในการขยับ ให้เร็วขึ้นแล้วก็นี่อันนี้ไม่ทำอะไรหรอก แค่ให้มันแบบเป็นของแต่งเพิ่ม damage 3% ก็ได้อันนี้แล้วก็ ผมเอามันเพิ่ม damage นะไอ้นี่ไม่มีประโยชน์หรอก ส่วนยาก็ เอามาแค่3อันพอ เพราะเราเก่งแล้ว <laughs> พอสู้มาตาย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 พร้อมยังกัน ตอบก่อน ออกแกออกเลย เดี๋ยวเข้า expert mod ใครไม่รู้ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็น โหมด expert นะผมมา
ว้าวที่ไหนเนี่ย มีของดีอย่างเยอะ
ห้ามขโมยของไอ้เวนหยุดเลยหยุดเลย อ้า
เว้ย จะตายแล้ว
เนี่ย <laughs> ไม่น่าเล่น expert อะไรทั้งหมดเก็บ เว้ย <laughs> ทีเดียวตุยอ่ะไอ้เนี่ยไอ้หมาป้าโง่นะทีเดียวตุย
กินเห็ด
จะเกิดแล้ว
ว้าย
หวีไปหนีไปเรื่อยๆเว้ย3 2อย่าตายเลยเว้ย
ว้าย
ควาย เออ
เนี่ย
นี่เนี่ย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 
มันจะเกิดแล้ว
นี่เนี่ย
20
นี่เนี่ย
9
เฮ้ย ออกไปแล้ว นี่ไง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  เอ้ยนี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง What the fuck dude โอ้ยโอ้ย ซักเกอร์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 
ดูดิมันตามแต่กูอะดู
บอสชอบตูดไอ้แกเฮ้ย มาตามมาแล้วซักเกอร์ซักเกอร์ ไอ้กัดจอก
กูเกิดพวกลูกน้องก่อน
ซักเกอร์ ซักเกอร์ซักเกอร์ซักเกอร์
ลาก่อนคุณ
ไม่ลูกน้องมันฆ่ามึงได้ไงวะ ไอ้บอสกระจอกนี่ expert เลยนะ
นี่แม่งเกิดโคตรนาน
master จะแค่ไหนวะนะกัน master มันจะแค่ไหนเชียววะ เปิดนะเนี่ย expert expert โอ้ย ว้าว อะไรเดียการทำไมภาพเป็นอย่างนี้วะ ตายโง่อะ ว้าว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  เนี่ย ปึ๊บไม่ได้เก่งนี่หว่าเขาก็มีกอดเทป แต่ไอ้นี่ก็เป็นอ้าวฟังเฮ้ยอย่าก็บอกแล้วอย่าเกิดใกล้มัน ไอ้นี่มันไม่เปิด เซเลเชียลมูลอดแล้ว เซเลเชียลมูลอดโต อ้าวเฮ้ยหมออยู่ไหนวะไม่มีหมอนี่หว่าไอเวนี่มันหายตายโหแล้ววะไอคน ออกมาวิ่งเว้ยวิ่งหนีวะ
ไอ้นี่อย่ารอดตรงบ้าน
จะรอดไหนวะ เช้าแล้วอ้าวอ้าวดูเช้าแล้วโว้ยโอ๊ยทำไมตกเป็นอย่างนี้ ไปเช้าแล้วกันไอหมาป่านี่น่าเกลียดสุด ไปแล้วไปเช้า
มึงต้องเอานี้เหรอพวกกูต้องเอา
ไม่ต้องอะไรก็ได้โอ้สลับไม่อย่างอื่นเลย
มียาไหมน่ะ
ไอ้การสลับไม่อย่างอื่นเลย อย่าปล้นของอย่ามึงหยุดเลยมึงหยุดเลย หยุดเลยหยุดฉันแค่ปล้นของ
ต้องการยา
ไม่ใช่ยังการยาปกปิดเลย
เอาขี้ฉลามไปดีกว่า
โอ้ ไม่หยุดเก็บ
ขี้ฉลาม
ขี้ฉลามมีประโยชน์อันนี้ <laughs> ไม่ ห้ามเอาของอะไรไปเลยจากโหมดนี้ ยกเว้น กูห้ามเอาของไปเลย เอาจริงนะจะเอาของเพื่ออะไรกัน เราไม่ห้ามใช้ของจากโหมดนี้เว้ยนี่ไงใช้แล้วกัน
เนี่ยเรื่องเรา
ไม่เป็นแค่กระจกโง่โง่กระจกเสรีตาเข้าใจปะ
เรื่องเราหนอมึงนี่หรอ
ห้ามเอาลูกน้องกันไม่ได้เอาลูกน้องเราเอาแค่กระจกลูกตา แล้วก็บอลลูกตามา เอ้ย เอาเสื้อมาใส่ เอาเสื้อจอมเวทหรอปะ เย้เสื้อจอมเวท <laughs>
เอามึงยังเอาของได้เลย
ก็เอาเสื้อจอมเวทมันไม่เพิ่มอะไรเลยเอาอะไรมาเนี่ยสองอะไรเหรอ
มึงลองก็ได้
เอา ก็สำหรับผมจะเอาเป็นของตกแต่งไปแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ไปแล้วก็ไอ้บูมแมลงนี่นะซึ่งไม่โกงนะไม่โกง
กระโดด เหี้ย
ไอ้บูมแมลงนี่ไม่โกง ขี้เกียจหาแหละ ดีเอามา
มันก็กะ
โอ้ยว่าของกากนะ
ของกะไม่เด็ก20นี่ ไม่รู้เนี่ย14
ไอ้นี่ไม่เคยใช้นะ จะลองใช้เหมือนกัน เป็นของเริ่ม hard mode นะเอาไปคราฟเป็นอะไรสักอย่างอะดูแล้ว
damage
มันดีนะเนี่ย
แล้วก็ damage
อย่าใช้กันไม่ดีต่อสุขภาพ
5 damage 7
มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพมันกาก <laughs> พูดคำเดียวว่ากากไอ้พวกนี้เราจะไม่ใช้นะส่วนยาเหรอ
7
โอ้ยอันนี้เอานี่เอามาเลยอันนี้เอามา
ดูสลายอีโบ
มันปกติของเรา คิดมากกันนะ ไปเดี๋ยวไปเล่น master กัน ไปเลยอุ้ยพวกเวนี่ ตายหมดเลย นี่มาเมื่อกี้ทำอะไรไว้ ไอตอนเล่นนอกรอบอะ มันทำผมไม่หนักหนาสาหัสมากเพราะผมเป็นตัว เทพใช่ไหม มันถึงกับ ร้องหัวหดไปหมดเลยตอนนี้ผมมันโคตรกาก ตายทำอะไรไว้พวกนักเรียน ตาย ตาย
บอกดู นะซันจิโร่ร่างเอ็ก
โอ้ยโอเค
อะไร
เรียบร้อยทีนี้ก็ไม่ต้องมาหรอก ขวดขวดขวดตบใช้รถตายโหขวดขวด
ไอเกมเก่า
โอ้ด่าเข้มยาว อันนี้โคตรแรง อันนี้
ฮะเฮียอะไรนี่
โคตรแรงเลย
มันก็จะซีโบอ่ะ
ก็คืออีโวอะไรน้องโคตรแรง
ดูบอกซันจิโร่ยูแคนนอตบี
เราเกลียด
อีโวใช่ไหมดูน่ะครบหมดแล้วนะดูคุณ
เราเกลียดการเจอกอบลิน หารู้ขายที่อยู่โอเคทุกคน อันนี้แล้วก็สร้างมาพร้อมแล้วล่ะ ไอ้เมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตานะผมไม่ได้ใช้ดาบซีเนียสที่ไหนดูเห็นไหม ดูของผมสิ ไม่มีซีเนียสเลยนะคือที่ผมมาเล่น master แล้วเอาของจากอีกเปิดที่เล่นจบไปแล้วมาคือผมจะมาเอาโล่เอาประตูรู้ไม่มีอะไรมากหรอกคือถ้าได้โล่ใช่ไหม ผมก็จะฆ่าสองสามตัวแล้วก็เอาของไอ้พวกเนี้ยไปเก็บไปมียากินด้วย ก็เพราะว่าในคลาสสิกอ่ะมันไม่ drop โล่ไงเพราะมันเป็นแบบโหมดกากเล่นไม่ drop โล่ให้เรา
ไอ น็อตเบียอะไรไม่รู้
อะไรมากล่ะ เจ้าเล่นออสตาร์เจ้าไปแล้วหุบปากก็น่าพูดมาก
อีโว
ก็อีโวไปส
มันมีไม่ได้
ิ ก็รู้อีโวไม่ได้อ่ะก็ไม่ต้องพูด
เกมมันทำ
ตอนนี้คลิปนี้มีคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า13เอ้ยต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่รู้ ต่ำกว่า17หรือ6ปีสัก7-8ปีอะคงหยาบได้แล้ว นั่นแหละครับ
มันก็มีตัวที่ตัวมันไม่ได้
อย่าไปฟังคำหยาบนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟังคำหยาบก็ ให้ข้ามตรงนี้ไปตอนผมสู้บอสเลย
เออ มันก็
มาเลย master ยากแค่ไหนวะ master นะทำไมเรื่องมันต้อง10,000ก็เต็ม6,000ไม่ใช่เหรอหรือเดินเลยหรือว่า No damage no damage no damage damage โอ้ย โอ้ย no damage no damage จะทำให้ฉันไม่โดน damage ไอ้ monster น่าเกลียด ตัวแก
เกมก็เอาที่
โหปล่อยลูกน้องอย่างเยอะ โอ้ยลูกน้องอย่างเยอะเลย น้องเองเยอะนะ โอ้ย คืนบิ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 น โอ้ยแหลกโอ้ยอย่าลืมแหลกก็แหลกโอ้ยติดอะไรวะ โอ้ยติดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่ติดเลย โอ้ บินโอ้ยอย่าติดอย่าติด เอาจริงนะเกมเวนนี่มันติดของเยอะมากของมันมีอะไรที่ผมติดเยอะมากเลย เดี๋ยวเอาดาบซื้อมาปาดหน้าแม่งให้เลย ลูกน้องไม่มีไม่ใช่เหรอ ไม่มีโล่เว้ยสู้ไม่ได้โอ้ย No damage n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 o damage จึ๊บ เมื่อไหร่มันจะฮิวเลือดมาวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห ส้นตีน เฮ้ย อย่ามาบังลูกน้อง เออ มา กิน กินจักสิวะ เออ ไอ้ อย่า โอ้ย ทำไมวิ่งไม่ได้ เกมมันเอ๋อหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย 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 ดูวะ โอ้ย พุ่ง พุ่ง เกมมาเร็ว เกมมาเร็ว ไอ้บอส เกมมาเร็ว เย้ ฮ่าฮ่า ใส่แว่นโชว์หล่อไปหน่อย เป็นไงล่ะบอส ฮ่าฮ่า เออ เออ เดี๋ยวซื้อก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวไป โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูมาเป็น 22 นาทีนะ ขอบคุณที่ทุกคนที่นั่งดูมา ส่วนไอ้พวกของที่เหลือพวกนี้ มันจะหายไป ไม่หายหรอก คุณจะถูกเก็บไว้รักษาอย่างดี โอเค สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้แล้ว ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ลาก่อนนะเพื่อนๆ โอ้ ทำอะไรเมื่อกี้ ทำอะไรไว้ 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 เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ โอ้ย โอ้ย ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ แกนะแก โอ้จ้า โอ้จ้า อะไรบังนะ เอาไปนะ นะ หลอกข้าเลย เราเป็นซามูไร โอ้ สิง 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 ว้าย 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 โอ้ สิง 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 อ่า สิง อ่า สิง อ่า เย้ แค่นี้มันทำยังไง สิง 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 ตาย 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 เก็บเก็บมา สิง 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 ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งมั้ง และวันนี้ผมจะมาบอกคุณว่าผมดีใจมากที่ได้ทำคลิปวิดีโอนี้ และก็ ไงเจ้านี่